ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ มื้อนี้ເຂີຍໃຕ້ໄພ້ສະຫວັນ สิพามาเลาะเที่ยวท่งนาสกายเนาะ อ่า ถือว่าสถานที่ตัวนี้ก็ ตั้งอยู่เส้นทางไปวัดภูจำปาสักเด้อ ก่อนที่จะฮอด ไป เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งว่า ท่งนาสกายนี่จะเป็นแนวใด ไป ไปเบิ่งนำกันเลย จะแม่นงาม ขนาดว่า ยังบ่ทันได้ย่างเข้าไปได้นี่พี่น้องเอ้ย อ่า ตัวนี้ก็เป็นทางเข้าของเพิ่นเนาะ ท่งนาสกาย โอ้ เพิ่นออกแบบประตูรั้วเพิ่นงามเดะพี่น้อง มีกระซุ่มไก่อีกเทิงๆ งาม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  โอ้ ธรรมชาติ ว้าว เบิ่งธรรมชาติภาพรวมนี่งามเนาะพี่น้องเนาะ มีดอกไม้แคมทางอีก โอเค ไป ย่างไปนำกัน มื้อนี้ทีมงาน เขยใต้ไพร่สวรรค์ ก็มากับเอื้อยรักอ้ายรักเนาะ ซึ่งว่าเพิ่นย่างไปก่อนหน้านั้นแล้ว เฉพาะข้าพเจ้าเขยใต้ก็ ขอเวลาถ่ายทำหน่อยหนึ่ง ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ไปไสมาไสก็พอได้เก็บมาฝากมาต้อนท่านผู้ชมนี่แหละเนาะ โอ้ ถือว่าบรรยากาศ คักเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ธรรมชาติบ้านเราแขวงจำปาสัก โอ้ งาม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 วิวงามหลาย ไป ไปเบิ่งนำกันบาดนี้ โอ้ เฉพาะทางย่างเพิ่นนี่เพิ่นก็เอาไม้ไผ่เดะนี่มาเฮ็ดนี่ โอ้ ไป ไปเบิ่งนำกันเลย ถ้าว่าหมู่เพื่อนอยู่ต่างแขวงเนาะ หรือว่าพี่น้องที่ว่าบ่ทันเคยมา อยากมาลองเบิ่ง เนาะ นั่งกินกาแฟชิลชิลอยู่ท่งนาสกายนี่ก็สามารถมาได้เด้อ ร้านเพิ่นนี่ก็แม่นว่า ตั้งอยู่เส้นทางไปวัดภูจำปาสักเนาะ อ่า แต่ว่าเพิ่นก็จะมีป้ายบอกดอกดังที่ ตุงได้ถ่ายให้เบิ่งตอนก่อนจะเข้ามานี่เนาะ อ่า เดี๋ยวเราสิมาถ่ายบรรยากาศภาพรวมให้เบิ่ง นี่ก็คือร้านเพิ่น โอ้ งามหลายเนาะ ปกติเดะ อ่า ถ้าเป็นหน้าแล้งนี่ก็สิเป็นทุ่งนาซื่อซื่อเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี่ก็ฮอดฤดูฝน ทุ่งนานี่ก็สิมีน้ำขังก็สิเป็นแบบนี้แหละ โอ้ งามหลายงามหลาย ถือว่ามื้อนี้ก็บรรยากาศเหมาะสมเด้พี่น้อง ฝนบ่ตกเนาะ ถึงว่าท้องฟ้าสิครึ้มแต่ว่าก็แสงหรือว่าพอดีร่มร่มนั่งเล่น ไปเราไปเบิ่งนำกันว่าร้านเพิ่นสิเป็นจั่งใด นี่เข้ามาก็มีป้ายก่อนเนาะ โอเค ไป โอ้ ย่างเข้ามานี่ก็มีมุมถ่ายรูป เป็นตารักเป็นตารักอยู่เดะนี่ นี่ โอเค ถือว่าร้านเพิ่นนี่มีอยู่ชั้นเทิงนำเนาะพี่น้องเนาะ มีอยู่สองชั้น ท่งนาสะกาย นี่ก็เป็นบ่อนจุด เพิ่นให้ถ่ายรูปเนาะ เวลาแขกคนมา งามงามงาม ไป เดี๋ยวจุงพาย่างเลาะเบิ่ง อ้าว ฝนฝอยมาอีกแล้วพี่น้อง อ้อ นี่ก็เป็นโอทิซ่าเนาะ ว้าว บรรยากาศงาม นี่ก็คือภาพรวมบรรยากาศร้านเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สามารถมาแวะ อ่า ชิมอาหาร นั่งจิบกาแฟชิลชิลเนาะ บรรยากาศยามเช้าหรือว่ายามแลงก็ได้ เหมาะสมหมดเนาะ ไป เราไปเลือกบ่อนนั่งบาดนี้ ตัวนี้ก็เป็นบ่อนนั่งอีกมุมหนึ่ง อ่า ประดับประดาด้วยรังนกอยู่เดะนี่นะ โอ้ ทีมงานเราไปพายเรือเล่นแหละ อันนี้ก็แม่นอ้ายแอนเนาะ อ้ายรักของจุงเอง พายพายเข้ามาพายเข้ามา <laughs> โอ้ คักบ่ น้ำเลิกอยู่บ่ ฮะ โอ้ย คันฝนบ่ตกนี่สิพายดินนำเนาะ อ่า พายเข้ามาพายเข้ามา เออ พักก่อน คันว่าฝนบ่ตกเดี๋ยวเราพายไปดินนำกัน นี่ก็แม่นเอื้อยติ๊ก เอื้อยรักเราเองเนาะ โอเค โอเค ขึ้นมาเลย ขึ้นมา
โอ้ยสำเร็จเมียคืนเลยนะบ่เหยียบ
อ่า เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศในร้านเพิ่นให้เบิ่ง โอเค นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านเพิ่นเนาะ อ่า นี่เคาน์เตอร์ต้อนรับเพิ่น อ่า ว่าตื่นเต้นเนาะ ไป เดี๋ยวตุงสิพาลองย่างขึ้นไปเบิ่งชั้นเทิงเบิ่งว่าสิเป็นแนวใด
ตรง
หือ
อันนั้นห้านน้องซองเลยค่ะ
โอ้ นี่บ่
เออเล่าหั่นน่ะ
อ๋อ
ลืมซื้อ <laughs> ซื้อหยังวะ
โอ้ เมียเพิ่นว่าร้านน้องหมู่ ร้านน้องหมู่เนาะ โอเค อันนี้ก็แม่นไผสวรรค์สิไปไสเด้หั้น บ่ สิไปไส เข้าห้องน้ำบ่ ไปก็ซั้นสิพาท่านผู้ชมขึ้นไปเบิ่งชั้นเทิงก่อน นี่เนาะ โอ้ นี่ก็บรรยากาศร้านเพิ่น โอ้ มี ถือว่ามีหลายจุดหลายมุมเดะนี่ เป็นบ่อนนั่งนี่ หั้นก็เป็นห้องน้ำเนาะ เพิ่นกำลังย่างไป ไป บัดนี้ลองขึ้นเทิงๆเบิ่ง อึบ โอ้โฮ โอ้ วิวดีเนาะไอ้อันเนาะ ป๊า พี่น้อง โอ้ วิวงามหลายขนาด นี่ คันว่าไผบ่ทันเคยมาน่าจะมาลองเด้อ งามแรงงามแรง อืม อ่า นี่บรรยากาศโดยรวม แขกคนก็หลายเด้อพี่น้องนี่ ตอนตุงมาทำอิฐนี่ก็ยังบ่ทันมีแขก นี่แขกเพิ่นก็เริ่มหลั่งมาแล้ว ถึงว่าท้องฟ้าเราสิครึ้มๆแหน่เนาะ แต่ว่าก็ห้ามบ่ได้ อ่า แขกก็มาเรื่อยๆมาตลอด นี่ก็เป็นจุดหนึ่งสามารถถ่ายรูปได้ อยู่เทิงดาดฟ้าเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเป็นจุดหนึ่งที่ว่าให้ได้ถ่ายรูป อืม งามงามงาม อ่า บัดนี้ตุงสิถ่ายลงลุ่ม โอเค นี่ก็เป็นบรรยากาศภาพโดยรวมเนาะพี่น้องเนาะ ท่งนาสะกาย เส้นทางไปวัดภูจำปาสักสามารถมาแวะได้เนาะ มาเที่ยวชมได้ มาชิมกาแฟ มานั่งจิบเบียร์บ่ อ่า อาหารเพิ่นก็มีเช่นเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ตุงก็สิขอฝากขอต้อนพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ไว้ตุงได้ไปเที่ยวไสตุงจะถ่ายคลิปวิดีโอมาต้อนมาฝากท่านผู้ชมอีก สำหรับคลิปนี้เราสิจบไว้อยู่ที่ภูเขาอันสวยสดงดงามเนาะของเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักเราถือว่าเป็นทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามชวนให้น่าหลงใหลเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอบายบายเพียงเท่านี้เด้อ